พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
บริษัท TQR จำกัดมหาชนนะครับเราเป็นบริษัทนายหน้าประกันภัยต่อนะครับเราเป็นคนกลางระหว่างบริษัทประกันภัยและบริษัทนายหน้าประกันภัย เราเป็นคนกลางนะครับระหว่างบริษัทประกันภัยและบริษัทประกันภัยต่อนะครับโดยเรามีหน้าที่นะครับ ให้คำปรึกษาแนะนำเรื่อง การทำประกันภัยต่อ นะครับ หลังจากที่ได้คำปรึกษาแนะนำแล้วนะครับถ้ามีการทำประกันภัยต่อเกิดขึ้นเราก็จะเป็นผู้ที่ หานะครับสัญญาประกันภัยต่อที่ดีและเหมาะสมที่สุดให้กับคู่ค้าทั้งบริษัทประกันภัยและบริษัทประกันภัยต่อนะครับแล้วก็อันที่สามคือเราร่วมกับบริษัทประกันภัยนะครับในการคิดค้นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆนะครับซึ่งจะได้เห็นได้ว่าจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะครับความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็ความตระหนักในเรื่องของภัยของริสก์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นทำให้ผู้บริโภคมีความตื่นตัวมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทาง TQR ทำครับ
ครับ แล้วสาเหตุที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ครับ
ก็ การ เป็นมหาชนนะครับก็เป็นการพิสูจน์ถึงหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการยอมรับเรื่องผลประกอบการนะครับแล้วก็ทำให้เราดูเป็นมืออาชีพนะครับก็มีการตรวจสอบโปร่งใส ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้ทีมงานเนี่ย เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ การระดมทุน ในครั้งนี้นะครับเราจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ที่หกสิบล้านหุ้นนะครับในราคาพาที่ห้าบาทสิบสตางค์นะครับเราต้องการที่จะ นำเงิน มาพัฒนาเรื่องระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ของบริษัทนะครับซึ่งเรามองว่า ระบบเทคโนโลยีที่สารสนเทศปัจจุบันเนี่ยถามว่าดีไหมดีแต่ว่ายังไม่ได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการปรับปรุงเรื่องระบบเทคโนโลยีสารสนเทศครั้งนี้เนี่ยจะทำทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือทำ ของเราให้เสร็จแล้วก็ภายนอกคือการต่อเชื่อมกับลูกค้าให้เกิดขึ้นได้อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือการลงทุนในเรื่องของแบบจำลองทางการเงินเนี่ยธุรกิจประกันภัยเนี่ยเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องสถิตินะครับข้อมูลเรื่องเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีแบบจำลองทางการเงินนะครับซึ่ง จะเป็นเรื่องของ simulation ของธุรกิจนะจะจะจะช่วยให้ TQR นะครับ ร่วมกับทำให้ TQR สามารถที่จะช่วยคู่ค้าในการพัฒนาขีดความสามารถในการให้บริการกับคู่ค้าได้ครับ
ครับ จุดเด่นของบริษัทคืออะไรครับ
ก็จุดเด่นของเราก็คือเราเป็นนายหน้าประกันภัยต่อ เจ้าแรกนะครับที่ มีสำนักวิจัยที่รวบรวมข้อมูลสถิติการประกันภัยรูปแบบใหม่ในโลกนะครับข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประกันภัยที่จะให้ความรู้ในธุรกิจนะครับ อันนี้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรานะครับมีทีมงาน ที่เข้าใจในธุรกิจนะครับทีมงานของเราเนี่ยอยู่ในธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปี นะครับ เรามีความเข้าใจคู่ค้านะครับทั้งบริษัทประกันภัยและบริษัทประกันภัยต่อแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรา เข้าใจตลาดและเราเข้าใจลูกค้า นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย มีความต้องการนะครับในรูปแบบการประกันภัยรูปแบบใหม่ที่เป็นความเสี่ยงมากขึ้นครับ
ฝากถึงนักลงทุนนิดนึงครับ
ก็อยากจะกราบเรียนว่าบริษัท TQR เป็นบริษัทนายหน้าประกันภัยต่อแห่งแรกของคนไทยที่นำบริษัทเข้าจดทะเบียน สำหรับท่านนักลงทุนที่ชอบ การบริหารงานที่เป็น heavy asset ไม่ได้หนักนะครับอันนี้เป็นธุรกิจคนนะครับเป็นธุรกิจที่ใช้กับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากพิจารณา TQR นะครับโดยเฉพาะธุรกิจของเราที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงนะครับหลังโควิดที่ผ่านมาเนี่ยจะมีความเสี่ยงรูปแบบใหม่ๆเข้ามานะครับ โควิดเนี่ยก่อให้เกิด new normal นะครับ new normal ก่อให้เกิด new risk new risk ก่อให้เกิด new business new business ก่อให้เกิด new opportunities สำหรับ TQR นะครับโอกาสความเสี่ยงคือโอกาสครับ